กราบสวัสดี
สบายดีท่านผู้ชมเนาะมื้อนี้ก็มาพบกับช่องน้องแหวนสาวลาวอีกแล้วเนาะมื้อนี้น้องแหวนก็มากินข้าวแลงพ่อแม่พี่น้องนี่กินกับหมู่นี่อันนี้กับหมู่อันนี้กับน้องเนาะอันนี้ชื่อดาวเด้อพ่อแม่พี่น้องได้ยินอยู่บ่มากินข้าว
นี่ตัดใช่ไหม
อุ้ย มาเด้อมาเด้อพ่อแม่พี่น้อง หยอกเด้อพ่อแม่พี่น้องนี่ มาแบบหน้าจิตๆยังไม่ได้อาบน้ำพ่อแม่พี่น้องหากันแล้วงานนี่ส้มตำยั่วๆจ้า ยั่วๆคือหนาคือแบบคือแบบว่าปิดคือแบบปิดชบ <laughs> ขอโทษขออภัย ว้ายแล้วก็อันนี้ก็ อันนี้ก็ อันนี้ก็เป็นแบบ
ต้มแซ่บต้ม
น้องงัวบ่แม่นเนาะเครื่องในงัวพ่อแม่พี่น้องนี่แซ่บๆเด้อต้มแซ่บน้ำกันต้มขมมาละพ่อแม่พี่น้อง มา มาเด้อพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ก็เป็นแบบผักอีหยังนี่พ่อแม่พี่น้องผักกูด ผักกูดแล้วก็ผักคะแล้วก็ผักกาดขาว หลายผักพ่อแม่พี่น้อง มาเด้อมาเด้อกินข้าวแลงนำกันมามามาอันนี้ก็ทุ่มกว่าละทุ่มกว่าสองทุ่มแล้วพ่อแม่พี่น้องหิวข้าว หิวข้าวได้ยินอยู่บ่
บ่ได้
พี่เราทำไมไม่อาบน้ำ เคยกินไหมคะ
เคยกินแต่ว่าไม่ได้กินดิบ
แล้ว อันลองกินเลยอะไร
พี่ดาวกิน ผัดต้มกินน้ำพริก
แซ่บพ่อแม่พี่น้องแซ่บแซ่บ
อร่อยมาก
หิวข้าวพอดี มื้อนี้บะหมี่ข้าวปุ้นบะหมี่ขนมจีนบะหมี่ขนมเส้น กินข้าวเหนียว
มีน้ำกินปะ
ยั่วๆจ้า ต้มเครื่องในงัวพ่อแม่พี่น้องแซ่บ
อ่ะฮะเพิ่งกรอกเมื่อกี้เนี่ย
ไม่ได้กินโดนเลย อืม อืม
ไม่ได้เหรอ
ได้หมด
มาแบบเวลาอาบน้ำคือเก่าแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอย่าตกใจ มากินผักน้ำกัน
ไม่ เกลียด
หืม
เกลียด
รู้สึกว่ากล้องไก่
นะบ่ไก่หรอก
จำเหนื่อยมั้งดังนี้บอกพี่น้อง บริเวณก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ แซ่บ อืม อืม จำไปปะ
หมดทำแล้ว
ทำผักกูดยั่วๆจ้ะ ไม่งั้นเมื่อ แหวนกินยังไงอะผักอ่ะ
กินใช่ป่างเด้
ใคร ใคร
พี่น้ำไม่เคยกินผัก
ผักนี้ไม่เคยกินเหรอ
พี่น้ำไม่เคยกินผักเขากินยังไงหรอ ต้มเครื่องในงัวเนี่ยพ่อแม่พี่น้องหมูกินบ่เป็น บ้านเขาบ่เป็นนะนะประมาณนั้นจ้ะ
กินไปนี่
หมดค่ะคุณลาวละมากแห้งอันนี้
ไม่เลย
อันคนประเทศอะไรนะ
เพราะว่า
ไม่ใช่อ่ะเนาะ อันนี้อะไรนะบ้านเขาอ่ะ
หมอน
มอญคนมอญพ่อแม่พี่น้องคนมอญ
สังขะสังขะ สังขะไปเลย
วันก่อนนะคนพม่าพ่อแม่พี่น้องอันนี้คนมอญ
หมอนพม่าอยู่ประเทศเดียวกันนะ
ประเทศเดียวกันแต่ว่ามันแบบคนละบ้านแบบราคากับมอนมัน
ภาษาภาษาคนละภาษา
เออประมาณนั้น
เหมือนโซกับลาวเนี่ย
อืม คือเฮากับบ้านเท่งเลยเห็นบอก เราคุยกับประชาเห็นบอกบ้านเท่งเขาจะว่าสู้บ้านเฮาว่าสู้ธรรมดาแบบ ปะจุ่มปะแจ้งอย่างกับพูดน้ำเขา
มาวันไหนไม่รู้จะไปบ้านบ่าย
มาเด้อผู้ใดยังบ่ได้กินข้าวแรงมาเด้อมาเด้อ มากินเด้อ
อยู่คง
มาแซ่บๆนำกัน
เรื่องทีวีครบแล้ว ไม่ใช่ว่าที่นี่มันมีให้ไง
อืม ว่าไปหนูอยากกินหอยครับพี่ดาว
หรือมีสาม
หอยอะไร
มีสามหอย
หอย หอยเชอรี่แล้วก็หอยขมมันไม่มีอะไรตลาดนะหาเอา
หอยที่เรากินตลาดนู่นน่ะมีปะ หอยแบบอะไรนะ พอกลมๆสีดำๆอ่ะ
ไม่พูดเหรอ ไม่หอยแครง
หอยอันนั้นเลย
ไม่ใช่หัวค่ะ
อ๋อรู้แล้ว
หอยปู
เราจิ้มเอานะ
อืม
หอยลายๆนะ
หอยปู ดำๆฮะ
ไม่หอยจูบดิ
โยนที่มันแตกแล้ว
บ้านเฮาอ่ะเอิ้นหอยปากกว้าง
ไม่หอยจูบดิดำๆ
ดำๆหอยปากกว้างหอยจูบใจ ใช่ป่ะพี่ดาว
นะ
หอยลูกกลมๆดำๆนะใช่ป่ะ
ที่จิ้มมา
เออไม่ใช่ไม่ใช่ลูกแหลมๆตุดแหลมๆนะไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่กลมๆแล้วก็จิ้มใหม่
กลมๆก็คือหอย
กินเนี่ยกินกันไหน
กินคือไม่อยาก
อืม
ถ้ากินผักนะ เธอไม่เอา
อืม
ของขลุม
ไอ้คนหั่นให้ก็ตอนบักเนื้อบักเนื้อ
อร่อยอ่ะ
แซ่บ
มันแซ่บไหม
แซ่บ แซ่บแบบ
กระตก
มาเด้อมาเด้อ ขอจ้ะ ผักกับมีหลายอันมากงาเดียว
ตรงนั้น
ถ้าแบบเป็นผีเร่ร่อนนะเขาจะชอบหลอกคนนะแต่ถ้าผีแบบอันนี้เขาไม่หลอกคนนะ
ใช่ อันนี้เขาเขาไป
อืมเขาไปสงบแล้ว
คือเขาถ้าเขาออกวิญญาณเขาออกคือมีคนมารับ
อืม
นางฟ้าสวรรค์
เพราะว่าทำไม่ดีตอนที่เราเป็นแบบนี้
ทรมาน
ทรมาน ที่ที่มันเรา
บอกคือเขาทรมานนะ
ไม่
เขาแบบหลับไปสบายแล้วใช่ไหม
คือพวกตรง
เอออุ้ยอย่าว่าเหอะคนลุก ว้าวมากเลยว่าแต่เรื่องผีพ่อแม่น้อง
แบบ พอเขา ก่อนเขาจะเสียนะคือทรมานมาก
เรื่องเมาเลยพ่อแม่พี่น้องว่าเรื่องผี
นั่นแหละ
เรื่องก็ตาค่ะอุ้ยเป็นไปได้
เขาชอบล่าสัตว์อะไร
เนี่ย พี่คนที่ไปงานศพยายเขาอยู่เนี่ย เพิ่งกลับมาจากวัดแล้วก็ออกมาขาย พ่อแม่พี่น้อง ผีหลอก ด้านบอก โบยาน
อายุแปดสิบสามก็ไปแล้ว
เขาอายุเท่าไหร่นะ
แปดสิบสาม
โอ้ เยอะแล้วนะ
อืม เยอะดิ เยอะมาก
เยอะเหรอ
เราได้อยู่หรือเปล่าไม่รู้ เออแปดสิบสาม
รู้
อืมอ่า
เนาะ
บางคนรู้วันเกิดแต่ไม่รู้วันตาย
อืม
ใช่
ลงตายเขาไม่บอก
เขาเปาะ ป่วยเลยเนาะเขาเดินไม่ได้อะไรไม่ได้
ยังไม่ได้เขาว่า เขายังไม่ได้เปิดเลย เลือดสมองแตกอะ
ฉันเลือกสมอง
เออแตกก็เลยมันเขาล้ม
เป็นเจ้าหญิงนิทราไปเลย
เขาล้มแล้วก็ไปหมอ แล้วก็หมอเลย นู้นเขาก็กินได้ปกติของเขาอะไรนี่แหละ เขาไม่ได้เจ็บนะ หมอนทอง
ใกล้สิเบิดแล้วพอมาไปลองนี่เบิ่งเอาใกล้แล้วใกล้แล้ว
หมอนทอง
พี่ดาว คือพี่ดาวจะคุยอะไรนะไม่เก่งนะ
ก็มันมันมัน มัน
สรุปเอาเสร็จพอไม่ไปน้องเขาจะคุยเดียวเอาคุยไปเอาลบไปทางหลังคุยเดียวใช่ไหมเอาเก้าอี้ไปหาเดียวไป
อันนี้
เวลามันทำแบบนี้พี่ดาวก็ทำแบบนี้เวลามันทำแบบนี้พี่ดาวก็มาแบบนี้
เริ่มไป
ต้องไปสังหรณ์บอกแม่พี่น้อง
ยกซ้ายยกขวา
หมอนจะโต
ยกซ้ายยกขวา
ยกซ้ายยกขวา ไม่ใช่หรือ
ว่าไปก็คิดถึงพี่ปูนะนะ โดนช้ำยาเพอสิมา
จ๋านะแบบ
วันนี้ก็วันจันทร์
ไปอาทิตย์นึง คิดว่าวันเสาร์วันอาทิตย์
พรุ่งนี้จะเอาวันจันทร์อีกใช่ไหมพรุ่งนี้
ไม่ใช่คิดว่าวันเสาร์วันอาทิตย์ก็วันจันทร์มา
นั่นแหละยาบำรุงนั่นแหละ
ตั้งไว้ตู้กินข้าวเนี่ย
อืมเหมือนเดิมคนมันลืมนั่นก็ไม่ได้ไกลนั่นนั่นนั่นมองเห็นอยู่น่ะ แต่
ไอ้อยู่
แต่ก็ลืมทำงานคนมันลืม
ไม่ใช่
อืม หมักลืมพอมันพี่น้อง
ไปหา ไปหาหมอ
หมอช่วยอะไรหนูไม่ได้
ถ้ามองมันเป็นเลย
<laughs> สมองมันเป็นแบบนี้จะเกิด
ต้องก็เกิด
ความจำสั้น
โอ้โหกินซองโคนเองเหรอ
อืม
จะหมดอย่างนั้นแล้ว
อืม หิวอ่ะ
พี่ดาวก็หิวหรือเปล่าไม่รู้หมด
อืม
โอ้ทำไมน้ำเป็นเหรอ
อิ่มแล้วบัดพอมาเป็นน้องกินข้าวเหนียวเนาะมันแน่นไว้แล้วบัด มันบอกคือกินข้าวปุ้นเด้อ
ใช่ไหม ถ้ากิน
อืม ผักกูดกับเบิดไว้ เลยผักเน่าไป
วาวมันผักเน่ากินก็เน่าอะไร
อืม
สดเนี่ยโอ้ย หอมขนาด
ผักเน่าพอมาพี่น้อง คนลาวเขาเอิ้นผักเน่า คนไทยเขาเอิ้นผักคะ
คนอีสาน คนอีสาน
ผักสะโอม มี
ชะอมก็ได้
มีตั้งสามชื่อ
ผักคะก็ได้
ผักเน่าค่ะ
เหรอ
แล้วแต่ใครหมู่บ้านใครจะเรียกแบบไหน
อีสานนะ
แล้วบ้านพี่ดาวเรียกว่าอะไร
โอ้ย
อ๋อ ไม่มีอะสิ
มี
อ่ะ
มีหมดแหละ
มีแล้วเรียกอะไร
ราคา
ฮะ
ราคา
ราคา
ปลาค่ะ
งงเหรอ
ผักอะไรนะ
ปลาค่ะ
ปลาค่ะ ถูกใช่ไหม ปลาค่ะ เออเอาละพ่อแม่พี่น้องน้องแหวนก็กินข้าวแล้วเนาะก็ฉิวก็ขึ้นเต็มพ่อแม่พี่น้อง น้องแหวนก็ สิขอลาเพียงจับนี่แหล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะกินอิ่มคักเลยพ่อแม่พี่น้องคักหลายข้าวกับชิเบิติบพ่อแม่พี่น้องกิน จักพักจักหยังเนาะเมื่อนี้ก็ตำหุ่งก็ เหลือน้อยนึงพ่อแม่พี่น้องนี่เหลือบ่หลายดอกนี่ อืมบ่หลายนี่เด้ อืม กะมันอิ่มแห้งเนาะพ่อแม่พี่น้องอืมจักไปสั่งผลมีแต่ก้างกับก้าง ถ้ามากกะกดฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องน้องแหวนเด้อพ่อแม่พี่น้องที่ได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องน้องแหวนสาวลาวเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะกะจังใดกะฝากเป็นกำลังใจให้ช่องสาวน้อยๆบ้านนอกคนนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อกะน้องแหวนก็ขอลาเพียงนี้แหละอันนี้กับมันดึกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องฮ้อนหลายตอนนี้ฮ้อนหลายอ่ะ กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง